สวัสดีครับ วันนี้หมอลำพาไปเพลิน channel นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ เรามา พูดในบรรยากาศริมชายหาดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของน้องอ๊ะอายเสียงวิหคนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นดราม่าเลยในเรื่องของการถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับ เกี่ยวกับกรณีที่ ไอ้นกเนี่ย take care ดูแลน้องอ๊ะอายนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันจำเป็นมากๆสำหรับพ่อและลูก มันจำเป็นจริงๆนะครับ เพราะว่าการเป็นพ่อคนเนี่ยมันต้อง take care ดูแลเอาใจใส่ ซึ่งการ take care ดูแลเอาใจใส่เนี่ยมันเกิดจากความรักความเอ็นดู ความห่วงใย แล้วก็ความรักที่มาจากใจจริงนะครับ ซึ่งนกพงศกรเองเขาก็รักน้องอายแบบใจจริงอยู่แล้ว อันนี้คือไม่ปลอมไม่สร้างภาพ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนที่เป็นแฟนคลับหมอลำเสียงวิหคเนี่ย เห็นด้วยนะว่า น้องอ๊ะอายกับพ่อนกเนี่ยเขารักกันจริงนะครับ ไม่มี fake แน่นอน น้องอายกับพ่อนกนะครับ เป็นพ่อลูก ที่ดูแลกันซึ่งกันและกัน นะในเรื่องของงานเพลงผลงานนะครับ น้องอ๊ะอายเนี่ย ในบริบทของการเป็นนักร้องนะครับ เขาเป็นศิลปิน คือสวมบทเป็นศิลปินที่ดี แล้วก็เยี่ยมยอดมากๆในการเป็นศิลปินที่ดีนะครับ ออกซิงเกิลออกมาเพลงก็โด่งดัง แล้วก็ทำให้คนเนี่ยติดตาม พอคนเริ่มติดตามเยอะขึ้นนะครับ ก็จะส่งผลให้องค์กรเนี่ยเติบโตมากยิ่งขึ้น แล้วพอองค์กรเติบโตมากยิ่งขึ้นเนี่ยคนก็จะเยอะมากขึ้นเป็นธรรมดา แล้วก็ต้องจะจับผิดเสียงวิหค นะครับ การที่คนจ้องจะจับผิดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะคนเข้ามามากขึ้นนะครับ ก็จะเห็นข้อผิดพลาด เห็นข้อถูกต้องนะครับ ก็คือเขาจะมอง นะว่าเราทำงานกันอย่างไรเป็นมาอย่างไรนะครับ เพราะว่าคนมากขึ้นนะเราก็จะเห็นได้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีหลายประเภทนะครับ หลายพ่อพันธุ์แม่ที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาวิจารณ์บ้างเข้ามาเห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้าง ก็เป็นธรรมดาขององค์กรที่กำลังจะเติบโตเป็นธรรมดานะครับ ส่วนน้องอ๊ะอายเนี่ยเขาก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเด็กที่มีความสามารถแล้วก็มหัศจรรย์คนหนึ่งในองค์กรเสียงวิหคนะครับ เราก็ต้องให้เครดิตเขาตรงนี้ด้วย เพราะว่าน้องอ๊ะอายสามารถทำเงินให้กับองค์กรได้เยอะมากๆ แล้วก็น้องอ๊ะอายคือเป็นเด็กผู้หญิงที่เก่งจริง ๆ ครับเราต้องยอมรับตรงนี้นะ แล้วก็ทางพ่อนกเองเนี่ยเขาต้องดูแลน้องอ๊ะอายอยู่แล้วนะ เพราะว่าเป็นลูกของเขา นะครับ เขาต้องดูแลอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาไม่ต้องดราม่าอะไรทั้งนั้นนะฮะ คลิปนี้นะครับเราจะมาส่งกำลังใจให้กับ องค์กรหมอลำเสียงวิหคแล้วก็น้องอ๊ะอายนะครับ แอดดิวเนี่ยอยากจะส่งเสริมหมอลำเสียงวิหคให้พัฒนาขึ้นไปอีกนะครับ อะไรที่เป็นข้อผิดพลาดเนี่ยเราแก้ไขกันได้นะ ใครที่มาติเตียนอะไรที่มันเป็นข้อผิดพลาดอะไรเราก็รับฟังไว้นะครับ ส่วนอะไรที่มันไม่ดีไม่ เป็นการบั่นทอนจิตใจอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ตัดออกไป มันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรที่จะเอาไปใส่ใจอยู่แล้ว อะไรที่มันเป็นการบั่นทอนอะเนาะ เราก็ไม่ต้องไปรับมันนะครับ ส่วนพ่อนกพงศกรเขาเป็น คนที่มี ประสบการณ์ในเรื่องของการแสดงเป็นมืออาชีพในการแสดงนะครับ ตรงนี้เรารู้ๆกันอยู่นะครับเขาเอาอยู่อยู่แล้วในเรื่องของการเอาคนดูอยู่นะครับ แล้วก็การเป็นศิลปินอย่างแท้จริง ตรงนี้นกพงศกรเขาย่อมรับรู้ แล้วก็ย่อมรู้ว่าการดูแล take care เป็นอย่างไรกับแฟนคลับ และส่วนน้องอาอายนะครับ ก็ไม่ต้องคิดมากนะน้องทำหน้าที่ของน้องต่อไป น้องอาอายเนี่ยต้องเจออุปสรรค อะไรอีกมากมายนะครับ กว่าจะเติบโต น้องต้องเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งนะครับ การเป็นคนที่เข้มแข็งเข้มแกร่งเนี่ยมันมาจากหัวใจที่เยี่ยมยอด หัวใจที่สุดยอด แล้วก็หัวใจที่มั่นคงต่อเป้าหมายในชีวิตนะครับ น้องอาอายมีเป้าหมายในชีวิต น้องไปต่อได้แน่นอนนะครับ ใครที่ไม่มีเป้าหมายเนี่ยไปต่อไม่ได้แน่นอนนะและแอดดิวเชื่อว่าน้องอาอายเนี่ยมีเป้าหมายในชีวิต น้องไปต่อได้ แล้วก็เชื่อว่าเสียงวิหกทุกๆ คนในองค์กรเนี่ยเขา support น้องอายเป็นอย่างดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเลนะฮะอาจจะมีเสียงคลื่นรบกวนบ้างนะครับ ก็เป็นธรรมดาเนาะมีเสียงลมเสียงอะไร แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้แอดไม่ได้เอา small talk มานะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงน้องอาอายแล้วกัน ก็ให้กำลังใจกันไปเนาะสำหรับเสียงวิหกแล้วก็น้องอาอายนะครับยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเป็นกำลังใจให้กับหมอลำเสียงวิหกแล้วก็แฟนคลับทุกทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามหมอลำเสียงวิหกนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเอาเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ